สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ วันนี้เรามาดูบรรยากาศนะคะของพี่ๆนะคะ มาสอบงานก่อสร้างกันนะคะ วันนี้เราสอบร่วมกับบริษัทอื่นนะคะ อ่าสองบริษัทสอบร่วมกันนะคะนายจ้างหย่งกง อ่าก่อสร้างทางรถไฟรางคู่นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของพี่ๆนะคะ เราจะมีสอบทั้งหมดเป็นช่างเหล็กนะคะ ช่างเหล็กช่างไม้นะคะ มีกรรมกรแล้วก็ช่างเชื่อมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของอ่า กำลังเริ่มสอบกันแล้วนะคะ เสียงก็จะดูวุ่นวายนิดนึงนะ นี่จะเป็นบรรยากาศในการสอบงานนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจงานไต้หวันนะคะ จะมีทั้งงานสอบแล้วก็งานส่งใบสมัครคัดนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเราจัดหางาน เอส พี ที Big One นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ สอบงานก่อสร้างไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์พี่ๆนะคะ เป็นยังไงคะพี่รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ครับตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นไหมมาจากจังหวัดไหนคะ
ลำปางครับ
ฮะ
ลำปางครับ
ลำปางใช่ไหมตื่นเต้นไหมคะครั้งแรกไว้พี่ที่มาสมัครงาน สอบงาน
ครั้งแรกครับ
โอเคถามความรู้สึกหน่อยค่ะ เป็นไงคะเจอนายจ้างแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นไหม อุ่นใจใช่ไหมวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ มาจากจังหวัดไหนกันบ้าง
เหมือนกัน
ขอนแก่นเป็นยังไงไอ้
ไม่ตื่นเต้นหรอกอยากไปไปแต่วันนี้นี้ไม่กินน้ำเลย
เจ้าเจ้าเห็นหน้านายจ้างบ่ อุ่นใจบ่บัดนี้ได้เห็นหน้านายจ้างแล้ว <laughs> ก็ตื่นเต้นอยู่ เป็นยังไงคะคุณพี่ตื่นเต้นไหมคะ มาจากจังหวัดใดกันแน่ถามหน่อยจ้า มาจากจังหวัดไหนอะ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่น้ำท่วมไหมพี่
บ้านผมมันไม่ท่วม
ตอนนี้ไม่ท่วมละ บัด
ในเมืองในเมืองท่วม
อ๋อในเมืองท่วมโอเคยังเดินทางได้อยู่ใช่ไหมโอเคมาจากจังหวัดไหนกันคะ
คนครับ
อะไรนะ
สกลนคร
สกลนครเป็นยังไงไอ้เห็นหน้านายจ้างแล้วตื่นเต้นบ่ <laughs> ตื่นเต้นอยู่เห็นบ่ อันนี้เป็นงานไต้หวันใช่ไหมคะ โอเคงานไต้หวันนะคะของเรานะคะมีอ่า ขั้นตอนง่ายๆในการสมัครงานไต้หวันสามขั้นตอนเลยนะคะตรวจโรคทำพาสปอร์ตนะคะถ้าเป็นงานสอบก็จะมีงานสอบเนาะแล้วก็จะมีอ่าส่งใบสมัครคัดอย่างนี้นะคะ อ่าได้นายจ้างแล้วเราก็จะยื่นวีซ่าแจ้งยื่นวีซ่าแล้วก็จะมีการแจ้งอ่า
วีซ่า
อ่าลงบินนะคะ ถ้ามีนายจ้างมีอะไรแล้วนะคะ ทุกขั้นตอนเรามีอ่าเจ้าหน้าที่นะคะ รับส่งที่หน้าเสาธงหมอชิดไม่เกินหกโมงครึ่งนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนสนใจงานไต้หวันสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ